วันหยุดนะคะ กำลังคลีนระเบียงบ้านนะคะ พวกดินพวกกระถางต้นไม้กระถางผักนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเอาดินไปทิ้ง เอาปุ๋ยไปทิ้งก็คือ ทิ้งทุกอย่าง เจอกันอีกปีหน้า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรเกิดหรือเปล่านะ ก็เจอกันอีกปีหน้านะคะ ดินจ๋า สามีก็ วันหยุดนะคะ วันนี้สามีก็เอา ขยะพวกดินพวกอะไรไปทิ้งนะคะ กบก็ วันหยุด วันหยุดวันนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องทำหลายอย่างเนาะก็จะต้องไป จ่ายค่าห้องแล้วก็ส่งเงินกลับไทยนะคะ ก็ ทำนู่นทำนี่นะคะ ทุกอาทิตย์ก็จะมีสิ่งที่ต้องทำนะ แต่อาทิตย์นี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ต้อง ไปจ่ายค่าห้องเก็บบ้านนะคะ วันนี้สามีกบตื่นมาแต่เช้า ดูดฝุ่นซักเสื้อผ้าล้างจานล้างเครื่อง ล้างมือเก็บของนะคะ ส่วนมากเขาก็จะ ทำ วันนี้นะคะก็ วันนี้ของประเทศไทยเนาะอันนี้มันเป็นตอนเช้าของอเมริกาแล้วเนาะ ตอนเช้าของที่กบอยู่นะคะ ก็คือกลางคืนตอนนี้ก็เป็นตอนนี้ก็คือตอนเช้าของกบ แต่เป็นกลางคืนของเมืองไทยเนาะ คือแม่กับลูกสาวนะคะไปรับวัคซีนนะคะเข็มแรกก็ปกตินะคะไม่เป็นอะไรนะ เข็มแรกก็ปกติดีนะคะก็คือไม่มีเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงใดๆนะคะ กบไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะเข็มแรกแล้วกบก็จะไม่กล่าวถึงนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรเข็มสองนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะตอนเช้าของประเทศไทยเนาะ ก็ โอเคกบอาจจะพูดสับสนกันนิดนึงนะคะโอเคก็เอาสั้นๆเอาง่ายๆก็คือวันนี้แม่ก็กับลูกสาวก็ไปรับเข็มที่สองนะคะ ไปรับเข็มที่สองกลับมาถึงบ้านนะ ก็คือเขาก็ให้กินยาเลยเนาะที่ที่ไปรับวัคซีนนะคะก็คือฉีดฉีดยาเสร็จ เขาก็ ฉีดยาเสร็จเขาก็ ให้นั่งดูอาการนะคะเขาก็ให้กินยานะให้กินยาแก้แก้ปวดนะคะ ให้กินยาแก้ปวดเนาะ กลับมาแล้วให้กินยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็นั่งดูอาการเนาะนั่งพอนั่งดูอาการก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านก็ ผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงอันนี้แม่พูดให้ฟังเนาะผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงแม่ก็กับลูกสาวก็ได้ทานยาอีกนะคะ เพราะกบบอกแม่กับลูกสาวว่า ต้องกินยาเลยคือไม่ต้องรอให้อาการป่วยนะกินไปเลยคือสี่ชั่วโมงกินไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ แม่บอกว่าได้กินไปครั้งที่สองนะคะ อ่า ทีนี้กบตื่นมาตอนเช้านะตอนเช้าของกบก็คือเอ่อ แปดโมงนะคะแปดโมงเช้า ประมาณแปดโมงเช้าของกบก็คือสี่ทุ่มของประเทศไทยนะน้องสาวกบก็ได้ไลน์มา ได้ไลน์มาบอกกบนะคะ พี่ลูกหลานหลานอะป่วยนะ ป่วยแบบตัวร้อนมากแล้วก็ห่มผ้าสองผืนนะ คือตอนนี้แม่กบก็แบบแม่เขากำลังเช็ดตัวให้หลานอยู่อะไรแบบเนี้ย คือก็ใจไม่ค่อยดีแล้วนะคะพอฟัง พอน้องพูดนะก็รู้สึกใจไม่ค่อยดีนะ ก็คือ รู้สึกเป็นกังวลนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เป็นห่วงลูกด้วยแล้วค่ะแต่ตอนแรกกบก็กังวล กังวลว่าเป็นแม่นะเพราะว่าแม่กบอายุมากนะหกสิบกว่าเนาะ กังวลว่าเป็นแม่คือ ก่อนหน้านี้แม่ก็ได้ปรึกษากบนะคะก่อนที่จะไปรับวัคซีนเนาะบอกว่าแม่ก็กลัวแม่ก็ไม่กล้าไปรับอะไรแบบนี้ คือกบก็กังวลไปทางแม่มากกว่าเพราะว่าแม่อายุมากก็ไม่ได้กังวลไปทางลูกสาวเท่าไหร่เพราะว่าลูกสาวก็วัยรุ่นเนาะก็คือ คิดว่าวัยรุ่นคงไม่แบบไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรอะไรแบบเนี้ยก็คือเน้นไปทางแม่มากกว่านะ ทีนี้ มันผิดนะคะมันผิดแผนเนาะก็คือมันผิดจากที่กบคิดนะคะคือแม่ไม่เป็นอะไรเนาะ แม่ไม่เป็นอะไรนะคะร่างกายก็ปกติแม่ก็บอกว่าเออแม่ไม่เป็นไข้นะ อาการของแม่ก็ปกติก็คือกินยาเหมือนเหมือนลูกอะ่ะเหมือนหลานแหละแต่ว่า แม่ไม่เป็นไรเลยนะ แต่ทีนี้กลับกันนะคะ ลูกสาวป่วยนะคะกลับกันก็คืออาการ อา อาการของแป้งก็ ไข้ไข้ขึ้นสูงนะคะ ก็กินยาเช็ดตัวแม่ก็เช็ดตัวน้องสาวก็ ก็คือก็ก็ไม่กังวลสักเท่าไหร่นะ ถามว่ากังวลไหมกังวลจะพูดว่าไม่กังวลสักเท่าไหร่ก็คือมันก็พูด ได้ยากนะก็มันก็น่ากลัวอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็กังวลมากๆแหละแต่เพียงแต่ว่า คือมีน้องสาวอยู่ด้วยนะคะเขาก็ขับรถได้เนาะ ขับรถเก่งได้อะไรแบบนี้ก็คือมีอะไรก็ น้องสาวก็อยู่ด้วยอะไรแบบนี้แม่ก็ ดูแลได้อะไรแบบนี้ถามว่า สบายใจไหมมันก็นิดนึงนะคะเพราะว่า น้องสาวก็อยู่ด้วยก็เลยแบบว่าเออดีใจอะไรแบบนี้ คือปกติน้องสาวเขาก็จะเรียนนะคะเขาเรียนคาเลจนะคะเรียนมหาวิทยาลัยเนาะแต่ว่ากบก็ได้ไหว้วานน้องสาวว่าเนี่ยขับรถไปพาแม่กับหลานไปเออ ไปฉีดยาอะไรแบบนี้แล้วก็อยู่อยู่อยู่ที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปเรียนเนาะกลับไปเรียนอะไรแบบนี้นะคะ กลับไป เขาก็เขาเรียนยังไม่จบนะคะปีสี่เนาะ ปีนี้อะค่ะคิดว่าปีนี้หรือปีไหนปีหน้าเหรอ จบนะคะก็อย่างน้อยก็ มีน้องสาวอยู่ด้วยกบกังวลนะคะเพื่อนๆจ๋ากบกลับมากบพูดวนไปวนมาน่ะกบก็รู้สึกกังวลใจอ่ะเป็นห่วงค่ะ โอเคค่ะวันนี้กบก็ เล่านิดๆหน่อยๆเนาะแล้วกบก็จะ พาเพื่อนๆไปจ่ายค่าห้องแล้วก็ไปส่งเงินให้แม่ที่ร้านไทยนะคะ
จะให้ยืมตังค์ไปส่งให้แม่มั้ง
ไม่ตอนแรกกบบอกสามีว่าให้ยืมตังค์กบก่อนแล้วก็ ไปให้ยืมตังค์กบก่อนแล้วก็ไปไปจ่ายค่าห้องแล้วก็ไปส่งเงินให้แม่เลยทีนี้สามีกบก็ไม่อยากยืมตังค์กบคิดว่าไปกดเงินดีกว่าอะไรแบบนี้ ส่วน ก็คือ
ก็คือผมไม่อยากเสียดอก
ก็คือ <laughs> สามีกบไม่อยากเสียดอกนั่นเองนะคะ คืออย่างที่บอกนะเพื่อนๆจ๋าเงินเงินเงินในธนาคารด้วยกันของเราก็เป็นเงินของกบนะส่วนเงินกบก็เป็นเงินของกบแต่ถ้าสามีกบยืมเงินกบนั่นหมายความว่าเขาจะต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะ <laughs> กบเนี่ยขี้โลภสามีกบบอกว่าที่รักเธอเนี่ยแฟร์กับคนอื่นนะแต่เธอไม่ค่อยแฟร์กับฉันเลย ทำไมถึง คนอื่นเนี่ยทำไมที่รักถึงแฟร์มากแฟร์แบบที่รักเต็มที่แบบที่รักแฟร์กับคนอื่นแต่ที่รักไม่แฟร์กับอ้าย สามีก็พูดแบบนี้จริงๆนะ กดตังกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าห้องของเรา เท่าไหร่ที่รักแปดร้อยกว่า
ร้อยแปดสิบ
ค่าห้องแปดร้อยแปดสิบนะคะ ระวังที่รัก ร้านแบงคอกนะคะกบมาส่ง เงินร้านไทยนะคะร้านแบงคอกพลาซ่า มีแต่ต้นมะกรูดนะคะคุณอำนาจ
อ๋อนี่ไงห้อง
ไหน ไม่มี ไม่มีผักอะไรเลยมีแต่ต้นมะกรูดกับต้นพริก เอายาประจำบ้านของเรานะคะสองขวด อันนี้คือยาประจำบ้านของเราเลยนะกบ สามีเอาอะไร
โอเคไหม
มะม่วงกวน
ไหม
โอเค
ไม่ได้กิน
เอามะม่วงกวน หนูจะเอาขนมอันนี้อันนึง
อ๋อนี่ไง
ปั๊บ เออเท่าไหร่ เสือเท่าไหร่ที่บอก
แปะแปะแปะได้สวยนะพลาสติกแม่
ไม่ใช่ นี่เอาเสือนี่
นี่หลายสี
อ๋อ มันมีหลายสี โอเค สิบสามเหรียญเสือนี่ เอาเสือหนึ่ง เอาไปปูไว้นะระเบียงบ้านแล้วกินจิ้มจุ่มนะคะ
เอาคือไม่เอาสามป่ะ
ไม่หนูมีแล้ว
อะไร
เอานี่ให้ที่รักหน่อย โอเลี้ยงไง ที่รักจะเอาโอเลี้ยงไม่ใช่หรอ
เอาไอ้เจ๊ซิมสาวเฉยไม่กินหรอก
ไอ้ไม่เอาหรอนะไอ้บอกไอ้อยากกิน
นั่นแหละโอเคอยู่
เอาไปขวดนึงไม่เป็นไร
โอเค
มันก็เป็น มันก็เป็นกาแฟนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเรา ถ้าเราแบบนี้มันก็เป็นโอเลี้ยง ถ้าเราใส่ไม่ใส่อะไร เดี๋ยวถ้าอันนี้ก็กาแฟ มีขันโตกด้วยนะคะ กี่บาทไม่รู้ อุ้ยที่รัก เอาโต๊ะธรรมดาก็ได้มั้งหนูว่า เอาไส้กรอกอีสานหน่อยนะคะ เอาแหนมมาเล็กอันนึง เอาปลาทูสักแพ็ค อยากกินน้ำพริกปลาทูอ่ะ เอาแพ็คนึง ไหนว่าวันนั้นหนูเห็นอยู่ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์อ่ะ ไม่เห็นอ่ะ หายหมดแล้วแน่เลย หมดจริงๆนะนี่ที่รัก วงนี้หนูซื้อก็ดีหรอก หมดแล้วอ่ะ ว่าจะดูน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ซะหน่อยหมดจ้อย ไม่มีนะคะ หมดเกลี้ยงเลย น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ว่าจะซื้อซะหน่อย นี่ไง นี่ไง ยังอยู่ ซื้อไปขวดหนึ่งไหม
อ๋อคิดคิดเอาแล้วหมดจะว่าอีกนะ
ไปลองดู นี่
อ่าไป
น้ำปลาร้าแม่พิมพ์
จะลืมไม่บอก
รสดีก็มีนะคะ เอาหนึ่งห่อเท่าไหร่อ่ะ ไม่บอกราคา เอาไหมที่ละ
ไม่เอาก็ไม่ไม่เอากลับมาก็หาไปอย่าว่านะ
นาง นางจะให้บังคับให้กบซื้อทุเรียนนะ กบไม่อยากกิน
อยากกินเหรอ
ไม่ ไม่อยาก
กิน
เอาจริงๆ
อืม
ไม่อยาก
โอ้โห
ลอง เอาอันนึง พอดีเลยเอาไปทิ้งไว้นอกข้างนอกก็เปรี้ยว
เอาเอาอะไรเอานี่
ฮะ
เอานี่
เนี่ย
ไม่ตังก่อนพี่ต้องใส่ตังก่อน
โอเค เอา จะเอาไหนก็ได้ แต่ แต่เขาก็อันนี้เองแหละ วันนี้เงินขึ้นนะ สามสิบสอง เรทต่อบาทนะคะ สามสิบสองนะคะ ให้สามีส่งตังค์ นี่ได้แล้ว เป็น ได้เสื่อกลับบ้านด้วยนะคะ จะไปปูหน้าบ้านกินหมูกระทะ แล้วก็นี่
อันนี้ ขอพิมพ์ number ค่ะ
ได้ยาดมด้วยนะ <laughs> ไหนกี่บาท แปดสิบสองนะคะ ได้ยาดมกลับบ้านด้วยโป๊ยเซียน ซื้อของไปหมดแปดสิบสองเหรียญนะคะ ใช่ปะ ไม่แน่ใจอยู่หลังบล็อก แปดสิบกว่าเหรียญนะคะ เดี๋ยวเอา ซื้อ เอาที่รักเสือไปเก็บด้วย แปดสิบสองเหรียญเนาะวันนี้ มาแลกตังค์นะคะ มาแลกตังค์ money order เนาะ นางไปจ่ายค่าห้องแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ กบไปแล้ว วันนี้ลมเย็นมาก